มาแกกะเพราไก่กรอบราดข้าวข้าวน้อยหนึ่งกล่องเออเลิศเลิศ มาจ้ากะเพราไก่กรอบ ง่ายๆวันนี้แม่ฉันก็ไม่อยู่เนาะ แม่ฉันไม่อยู่ ก็ทำหน้าที่แทนแม่เนาะใส่น้ำมันไปนิดนึงเออใส่น้ำมันนิดนึง รอให้น้ำมันร้อนนิดนึงเนาะรอให้น้ำมันร้อนนิดนึง กะเพราไก่กรอบ ไม่ต้องใส่พริกสิเนาะกะเพราไก่กรอบ ก็ใส่แต่กะเพราเนาะ ใส่อันนี้ก่อนดีกว่าปรุงรสก่อนเนาะปรุงรส ปรุงรสด้วย ซอสมอตอ เออ ประมาณนึง ผัดซอสมอตอให้หอม ผัดซอสมอตอให้หอมเนาะเสร็จแล้วก็ใส่น้ำซุปไปนิดนึงแกใส่น้ำซุปไปนิดนึง เออใส่น้ำซุปไปนิดนึงแล้วก็เคี่ยวให้งวดเคี่ยวให้งวด เคี่ยวให้นางงวดนิดนึงเนาะ แล้วก็ใส่กะเพราลงไปแกใส่กะเพราลงไป เออใส่กะเพราลงไป แล้วก็ ใส่ไก่ลงไปวันนี้เราจะใช้เป็นไก่ไก่ฝอยเนาะมันจะกรอบอยู่นะ เออมันจะกรอบอยู่นะเดี๋ยวจะกินให้ดู ได้ยินเสียงไหมกรอบแก ไก่ฝอยคือกรอบมากเอาใส่ไก่ลงไป ไก่ฝอย เออเลิศ ใส่ลงไปเลยค่ะ ให้เยอะนิดนึงเนาะ พวกกัน แล้วก็ผัดให้เข้ากันแก เออผัดให้เข้ากัน เลิศอยู่นะ ปัวมากบอกเลยเมนูนี้ ผัดให้เข้ากันหอมๆกะเพราไก่กรอบเออ ไปแกเดี๋ยวไปเสิร์ฟ เสิร์ฟเลยแก เสิร์ฟเลยจ้าเออกะเพราไก่กรอบก็ยังกรอบอยู่นะ ก็ยังกรอบอยู่นะเพราะว่าเราเคี่ยวซอสแบบว่าเคี่ยวซอสให้มันแบบว่าเหนียวเหนียวเนาะแล้วเราจะใส่ของกรอบลงไปอ่ะตามที่แม่นมฉันสอนว่า เวลาเราจะทำอะไรที่เกี่ยวกับผัดอะไรเกี่ยวกับหมูกรอบไก่กรอบอะไรพวกนี้เราจะต้องเคี่ยวซอสให้เหนียวก่อนเคี่ยวซอสให้เหนียวเหนียวให้ข้นๆให้เข้ากันเนาะเสร็จแล้วเสร็จแล้วยังไงเสร็จแล้วเราก็ เราก็ เสร็จแล้วเราก็เอาเอาของกรอบใส่ลงไปเนาะเราคลุกเคล้าให้เข้ากันเออสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะก็สามารถที่กดบันทึกเอาไว้ในรายการโปรดนะแล้วถ้าใครอยากให้ทำเมนูอะไรก็สามารถที่คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะวันนี้ไปก่อนแกแล้วเจอกันแกเลิศ